ทีนี้นะครับเรามาดูบทที่สิบกันเลยนะครับการนำเสนอข้อมูลนะ ทีนี้นะครับเราก็เปิดไป หน้านี้เลยครับหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ตอบคำถามโดยใช้ข้อมูลจากแผนภูมินะครับอันนี้ก็คือเป็นแผนภูมิแสดงจำนวนนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป หก โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับฝ่ายประถม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สีฟ้าเนี่ยเป็นของนักเรียนชายนะฮะ สีชมพูเป็นของนักเรียนหญิงนะ นะครับแผนภูมินี้แสดงข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องใดนะครับเรื่องใดก็คือเรื่องที่ เขาให้มานั่นแหละนะครับก็เขียนไปเลยนะครับ จำนวน นักเรียน ชั้นป หนึ่ง ถึงป หก เอาข้างบนเนี่ยมาเขียนให้หมดเลยนะ โรงเรียน นะครับ สาธิต จุฬา ลงกรณ์ มหาวิทยาลัย ฝ่ายประถม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเองนะครับผม ถัดมานะครับให้เรามาดูข้อที่สองกันเลยนะครับ ชั้นใด มีนักเรียนมากที่สุดกี่คนนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องหาทุกชั้นเลยนะครับ รวมทั้งนักเรียนชายและนักเรียนหญิงเนี่ยแต่ละชั้นด้วยนะครับมาดูนะครับป หนึ่ง ก็ตรงนี้หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตรงนี้นะครับวาดเส้นปะมาหน่อยเนาะจะได้รู้ว่า มีกี่คนกันแน่นะครับหนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบแต่ละช่องเนี่ยจะเป็นช่องละหนึ่งเนาะลองนับดูนะครับหนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบสองพอดี นะครับแต่ละช่องจะเป็นหนึ่ง หนึ่งหมดเลย นะครับต่อมานะครับตรงนี้ ดูจำนวนให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับอันนี้เป็นหนึ่งร้อยสิบเก้า ข้างบนนะฮะตรงนี้ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสาม อ่าต่อมานะครับสีฟ้า สีฟ้าตรงนี้น่าจะเท่ากับตรงนี้แหละ นะครับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อมานะครับสีชมพูเนาะ ตรงนี้ฮะ อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับต่อมาตรงนี้นะครับอ่ะลองไล่ดูนะฮะ น่าจะเป็นหนึ่งร้อยสิบเก้านั่นแหละยืดลงไปเลย หนึ่งร้อยสิบเก้าอันนี้ก็เท่ากันนะฮะหนึ่งร้อยสิบเก้าเอาแค่นี้ก่อนนะบวกกันทีละนิดแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเลอะเทอะไปหมดนะครับ ทีนี้นะครับอันนี้ก็บวกกันนะครับจะได้ชั้นป หนึ่ง นะหนึ่งร้อยยี่สิบหก บวกหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับบวกกันเป็นหกเป็นสี่เป็นสอง สองร้อยสี่สิบหกนะครับมาดูป สอง นะครับหนึ่งร้อยสิบเก้ากับหนึ่งร้อยยี่สิบสามบวกกันเนาะ อันนี้ใส่สองทดหนึ่งนะครับสี่ สอง สองร้อยสี่สิบสอง นะครับ ต่อมาปสาม หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ อันนี้เป็น ห้า สี่ สอง สองร้อยสี่สิบห้า ครับ ต่อไป หนึ่งร้อยสิบเก้า นะฮะ กับ หนึ่งร้อยสิบเก้า บวกกันเนาะ นี้ใส่แปดทดหนึ่งเลย สาม สอง สองร้อยสามสิบแปด นะครับ ต่อมามาดูปห้านะครับปห้าเนี่ย อ่ะ ไล่ดู ตัวนี้น่าจะเป็น หนึ่งร้อยสิบสอง เนาะ อืม นะครับ เอามาบรรทัดทาบนะ เวลาไล่อะจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ อันนี้น่าจะยาวไปเลย เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้ก็น่าจะยาวไป น่าจะเท่ากันเนาะ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ต่อมานะครับ น่าอยู่ประมาณนี้ เอาบรรทัดทาบนะ อย่าลืมนะครับ อืม เป็น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ บวกกันต่อเนาะ หนึ่งร้อยสิบสอง บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ สอง สาม สอง ตรงนี้ก็จะกลายเป็น สองร้อยสามสิบสอง ต่อมาปหกนะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บวก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ ใส่สองทดหนึ่งเลย สี่ สอง สองร้อยสี่สิบสอง นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูต่อนะครับ ชั้นใดมีจำนวนนักเรียนมากที่สุด อ่ะ มาไล่ดูนะฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบหก เนี่ย น่าจะมากที่สุดแล้วแหละนะครับ ก็บอกเลย นักเรียนปหนึ่งนะครับ มี สองร้อยสี่สิบหก คนนั่นเองนะครับ ข้อที่สามนะครับ ชั้นใดบ้างที่มีจำนวนนักเรียนชายมากกว่านักเรียนหญิง นักเรียนชายคือสีฟ้าเนาะ อันไหนสีฟ้ามากกว่าสีชมพูก็คือคำตอบ นั่นจะเห็นว่ามีปหนึ่งกับปหกนั่นเอง เห็นไหมฮะ สีฟ้าสูงกว่าสีชมพูนะครับ ต่อมานะครับ ให้เรามาดูข้อที่สี่กันเลยนะครับ ชั้นใดมีจำนวนนักเรียนเท่ากัน นักเรียนเท่ากันก็ได้แก่ปสองกับปหก เห็นไหมครับ นักเรียนรวมชายและหญิงเท่ากันเนาะ เขียนไปเลยนะครับ ปสองกับปหกนั่นเองนะครับ ต่อมามาดูข้อที่ห้านะครับ จำนวนนักเรียนชั้นปห้าคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของนักเรียนชั้นประถมทั้งหมด ถามหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ด้านหน้าเนี่ยเอาไว้ด้านบนนะครับ คือนักเรียนปห้า ส่วนข้างหลังนี้เอามาไว้ข้างล่างครับ นักเรียนทั้งหมด การหาร้อยละนั้นให้เราคูณด้วยหนึ่งร้อยนั่นเอง จำไว้นะครับ ร้อยละอยู่ตรงกลาง ข้างหน้าคือเอาไว้ด้านบน ข้างหลังเอาไว้ด้านล่าง เอามาเป็นส่วนตรงนี้ หาร้อยละคูณด้วยหนึ่งร้อยด้วยนะครับ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะครับ ก็มาดูนะครับว่านักเรียนปห้าเนี่ยมีกี่คนครับ อ่ะ จดให้มาเนาะเป็น สองร้อยสามสิบสอง คนนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ นักเรียนทั้งหมดเรายังไม่รู้เลย อ่ะ ไปคิดเลขนักเรียนทั้งหมดก่อนนะครับ นักเรียนทั้งหมดเนี่ยจะประกอบไปด้วย สองร้อยสี่สิบหก ก็คือป หนึ่ง บวกด้วยป สอง บวกด้วยป สาม บวกด้วยป สี่ บวกด้วยป ห้า แล้วก็บวกด้วยป หก นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เวลาบวกเลขก็บวกทีละสามตัวไปเลยแล้วกันนะครับ สอง สี่ หก บวก สอง สี่ สอง บวก สอง สี่ ห้า นะครับอ่ะสิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสามทดหนึ่ง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามทดหนึ่ง หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด สามตัวแรกนะครับบวกกันได้เจ็ดร้อยสามสิบสาม สามตัวถัดไปนะฮะสอง สาม แปดบวก สอง สาม สอง บวก สอง สี่ สอง นะครับอ่ะตัวนี้บวกกันนะครับเป็นสิบเศษสองทดหนึ่งนะครับ หก สิบเอ็ดนะครับหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับตรงนี้ก็เลยกลายเป็น เจ็ดร้อยสิบสองนั่นเองนะครับต่อมานะครับเราเอาเจ็ดร้อยสามสิบสามเนี่ย บวกด้วยเจ็ดร้อยสิบสองนะครับบวกกันเลยเป็นห้าเป็นสี่ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่นะครับตรงนี้กลายเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า คนนั่นเองนะครับทีนี้นะครับเขาถามว่า เป็นร้อยละเท่าไหร่เนาะเราไปแทนค่าเลยนะครับจากสูตรตรงนี้ที่เราวิเคราะห์ตั้งแต่ต้นนะครับ ดังนั้นนะครับนักเรียนป ห้า สองร้อยสามสิบสองส่วนด้วยนักเรียนทั้งหมดคือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า คูณด้วยหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับเขาบอกให้เราตอบเป็นทศนิยมแบบหนึ่งตำแหน่งอ่ะคราวนี้มานั่งคิดเลขครับตั้งหารเลยนะครับหารยาวเนาะ สอง สาม สองข้างในจะเป็นหนึ่ง สี่ สี่ ห้า หนึ่งพันหารสองร้อยไม่ได้แน่นอนใส่จุดแล้วเติมศูนย์นะครับ หนึ่งพัน อะไรได้ สองพัน กว่าก็ใส่หนึ่งตรงนี้เนาะ นะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ลบกันเลยนะครับอันนี้เหลือหนึ่งอันนี้เหลือสิบ สิบลบห้าเหลือห้าอันนี้เป็นสองอันนี้สิบเอ็ด สิบเอ็ด ลบสี่เหลือเป็นเจ็ดนะครับอันนี้เป็นหนึ่งอันนี้สิบสอง สิบสองลบสี่เหลือเป็นแปดนะครับหลังจุดศูนย์หนึ่งตัวนะครับ อ่ะทีนี้นะครับเราก็มาดูนะครับสิบสี่อะไรได้แปดสิบเจ็ดเอาใกล้เคียงสุดนะครับอ่ะลองดูสิบสี่คูณหกเลยแล้วกันนะครับหก สี่ ยี่สิบสี่ทดสอง หก หนึ่ง หก เป็นสองเป็นแปด พอดีเลยนะครับสิบสี่คูณหกได้ประมาณ แปดพันสี่ร้อย กว่าแต่จริงๆอันนี้เลขที่ไม่ชัดเจนนะครับเราต้องเอาตัวเลขทั้งหมดมาคูณเลย หนึ่ง สี่ สี่ ห้าคูณหกเลยนะครับหก ห้า สามสิบ หก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดใส่เจ็ดทดสองนะครับหก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก หกทดสองนะครับหกถึงหกบวกสองเป็น แปดนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ใส่เลขหกไปเลยแล้วกันเนาะ แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะครับเอาลบกันเลยนะครับเป็นศูนย์ อันนี้ลบไม่ได้ต้องยืมไปเป็นหกอันนี้สิบห้าเนาะ สิบห้าลบเจ็ดเหลือเป็นแปดนะครับ อ่ะหลังจุดใส่ศูนย์หนึ่งตัวนะครับ ทีนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย หารแปดร้อยไม่ได้อีกใส่ศูนย์ข้างบนนะครับถึงจะใส่ศูนย์ไล่หนึ่งตัวนะครับ เมื่อกี้เนาะสิบสี่คูณหกได้แปดสิบสี่อันนี้เหลือแค่แปดสิบดังนั้นน่าจะเป็นสิบสี่คูณห้าครับถึงจะใกล้เคียงกว่านะถ้าเกิดคูณหกเนี่ยเกินละเป็นแปดสิบสี่เป็น แปดพันสี่ร้อย สี่ ห้า ยี่สิบทดสองนะครับห้า หนึ่ง ห้าบวกสองเป็นเจ็ด ทีนี้นะครับเราก็เอา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เนาะวิเคราะห์แล้วนะครับประมาณเจ็ดสิบก็ใกล้เคียงกับแปดสิบที่สุดนะครับห้า ห้า ยี่สิบห้าทดสองนะครับห้า สี่ ยี่สิบบวกอีกสองเป็นยี่สิบสองเนาะห้า สี่ ยี่สิบบวกอีกสองเป็นยี่สิบสอง ห้า หนึ่ง ห้าบวกอีกสองเป็นเจ็ดนะครับอ่ะน่าจะใกล้เคียง แปดพัน แล้วแหละอันนี้ใส่เลขห้าลงไปนะครับ กลายเป็น เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบห้า นะครับอ่ะลบกันเลยนะครับ อันนี้สู่ลบห้าไม่ได้เราต้องยืมตั้งแต่ข้างหน้าเลยนะครับเป็นเจ็ดเป็นเก้าเป็นเก้าอันนี้เป็นสิบ สิบลบห้าเหลือห้า เก้าลบสองเหลือเจ็ด เก้าลบสองเหลือเจ็ดนะครับอันนี้เป็นเศษแล้วแหละ พอแล้วนะครับทำไมถึงพอแค่ตรงนี้ครับเพราะว่าเขาต้องการทศนิยมเพียงแค่ หนึ่งตำแหน่งนะครับ อ่ะทีนี้นะครับหลังจากเราหาแล้วเนี่ย เอาตรงนี้มาคิดต่อนะครับตรงนี้จะกลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหกศูนย์ห้า คูณหนึ่งร้อยเข้าไปนะครับ เวลาคูณหนึ่งร้อยเข้าไปเนี่ย ทศนิยมเนี่ยจะเลื่อนถอยหลังมาอีกสองตำแหน่งเนาะคูณร้อยเข้าไปนะครับหรือบางคนงงเนี่ยก็เอา หนึ่งพันหกร้อยห้า เนี่ยคูณหนึ่งไปก่อน ก็จะกลายเป็น หนึ่งพันหกร้อยห้า มีศูนย์หลังสองตัวใส่ศูนย์อีกสองตัวนะครับแล้วก็ทศนิยมกี่ตำแหน่งนับเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตำแหน่งตรงนี้นะครับอ่ะ จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยที่คิดออกมาเนี่ยจะกลายเป็นสี่ตำแหน่งเนาะแต่เนื่องจากว่าศูนย์ข้างหลังทศนิยมเนี่ยหลังจากเลขห้าไปก็ไม่มีค่าอะไรนะครับตรงนี้จะกลายเป็น สิบหกจุดศูนย์ห้า เนาะ แต่เขาต้องการหนึ่งตำแหน่งนะครับให้เราปัด มากกว่าห้าเนี่ยให้ปัดขึ้นมา ตรงนี้กลายเป็นจุดหนึ่งไปเลย นะครับตำแหน่งที่สองเนี่ยถ้ามากกว่าหรือเท่ากับห้าเนี่ยให้เราปัดขึ้นมาตรงนี้ ศูนย์เนี่ยจะเป็นเป็นเลขหนึ่งเลขห้าก็ออกไปเพราะเราต้องการแค่หนึ่งตำแหน่งนะครับ ดังนั้นข้อนี้นะครับก็เลยตอบเลยเลยครับว่าตอบนะครับ สิบหกจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับผมถัดมานะครับให้เรามาดูข้อที่หกกันเลยนะครับ ถ้าโรงเรียนได้รับงบประมาณค่าใช้จ่าย สำหรับนักเรียนคนละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อปี โรงเรียนจะได้รับจัดสรรงบประมาณ กี่บาทนะครับอ่ะทีนี้นะครับคนละ หนึ่งพันเก้าร้อย ทั้งโรงเรียนเลยนะครับข้อนี้อาจจะวิเคราะห์สักหน่อย นะครับ วิเคราะห์ก็คือจะเอาจำนวน นักเรียน ทั้งหมด คูณด้วย หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะครับเพราะว่าโจทย์ข้อนี้บอกว่างบประมาณค่าใช้จ่ายต่อคนคือ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็คือเอาจำนวนคนคูณด้วย หนึ่งพันเก้าร้อย นั่นเอง จะได้รับงบประมาณจัดสรรทั้งหมดนะครับถ้าเขียนประโยคสัญลักษณ์สำหรับข้อนี้นะ ก็คือเกิดจากนักเรียนทั้งหมดเนี่ยเมื่อสักครู่นี้หามาแล้วเนาะจากข้อที่ห้าคือ หนึ่งพันสี่ ร้อยสี่สิบห้า คนนั่นเอง คูณด้วย หนึ่งพันเก้าร้อย จะเท่ากับ สี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับ ก็คิดอย่างนี้เลยนะครับอ่ะเสร็จแล้วครับเราก็คิดเลขเลย ตรงนี้นะครับจะกลายเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เนาะคูณด้วย สิบเก้า ก่อนละกันนะครับศูนย์ข้างหลังเนี่ยอย่าเพิ่งเอามาใส่เนาะ เก้า ห้า สี่สิบห้า ทดสี่นะครับ เก้า สี่ สาม หก บวกสี่เป็น สี่สิบ ทดสี่ เก้า สี่ สาม หกบวกสี่เป็น สี่สิบ ทดสี่ เก้า หนึ่ง เก้าบวกสี่เป็น สิบสาม นั่นเองนะครับใส่ศูนย์ละหนึ่งตัวหนึ่งคูณห้าได้ห้า หนึ่งคูณสี่ได้สี่ หนึ่งคูณสี่ได้สี่นะครับหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง อันนี้บวกกันเลยนะครับเป็นห้าเป็นห้าเป็นสี่เป็นเจ็ดเป็นสอง ตรงนี้ใส่เป็นสอง เจ็ด สี่ ห้า ห้าแต่เนื่องจากมีศูนย์สองตัวตรงนี้ แล้วก็ใส่ลูกน้ำไปเลยนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับอันนี้คือคำตอบเลยนะครับดังนั้นนะครับ โรงเรียน ได้รับ จัดสรร งบ ประมาณ เท่ากับ สองล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับผมข้อนี้ก็เลยตอบได้เลยนะครับว่า สองล้าน เจ็ดแสน สี่หมื่นห้าพัน ห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับผมทีนี้นะครับเรามาต่อกันที่หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดกันเลยนะครับผม มาดูนะครับหาคำตอบข้อที่หนึ่งนะครับร้านขายปลาสวยงามมีปลากัด หกสิบตัวขายไปร้อยละหกสิบของปลาทั้งหมดร้านนี้ขายปลาเท่าไหร่ ให้ร้อยละมานะครับ ถ้า โจทย์ นะครับ ให้ ร้อยละมา ให้ เอาหนึ่งร้อย มา หารนั่นเองอ่ะจดไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับบอกให้ขายไปใช่ไหมฮะ ขายไปร้อยละหกสิบก็คือเอาหกสิบส่วนร้อย ของปลาทั้งหมดปลาทั้งหมดก็คือร้านขายปลานั่นเองหกสิบตัวตรงนี้นะครับศูนย์ตัดศูนย์ตัดคำตอบคือสามสิบหกตัวนั่นเอง นะครับผมถัดมานะครับไปดูข้อที่สองนะครับแก้วตามีรายได้เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเก็บออม สิบเปอร์เซ็นต์ แก้วตาเหลือเงินค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่ก็คือตอนแรกเขามีเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน เก็บออมไป สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือลบเงินออกไป สิบส่วนร้อย นะครับของเงินทั้งหมดก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ของรายได้ก็คือเงินทั้งหมดที่เขามีแหละเอามาลบออกด้วยนะครับไม่ใช่ทำเหมือนปลาเมื่อกี้นะอันนี้ต้องเอาเงินทั้งหมดมาลบออกด้วยเพราะเขาบอกว่าเหลือเงินเท่าไหร่ถ้าเหลือเงินแสดงว่าเกิดจากการเอามาลบกันนั่นเอง เท่ากับสี่เหลี่ยมอันนี้คือประโยชน์สัญลักษณ์เนาะนะครับอ่ะเขียนเลยปยสแล้วกัน นะครับทีนี้นะครับถ้าเกิดเราจะคิดเลขก็เป็น หนึ่ หมื่นห้าพัน ลบด้วยนะครับอันนี้ศูนย์สองตัวตัดเลยนะครับก็กลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบคูณสิบจะกลายเป็น หนึ่งพันห้าร้อย อ่ะคราวนี้คิดเลขครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลบ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับลบกันได้ศูนย์ ศูนย์อันนี้เป็นสี่อันนี้สิบ สิบลบห้าเหลือห้า สี่ลบหนึ่งได้สาม ตัวนี้จะกลายเป็น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ อ่าเวลาตอบก็ตอบ หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ บาทนั่นเองนะครับผมถัดมานะครับให้เรามาดูข้อที่สามกันเลยนะครับปีที่แล้วโรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนเจ็ดร้อยห้าสิบคน ปีนี้มีนักเรียนเพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ ปีนี้นักเรียนทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะมาดูประโยชน์สัญลักษณ์ก่อนละกันนะครับ ประโยชน์สัญลักษณ์ก็คือเอาเจ็ดร้อยห้าสิบมาเพิ่มนะครับแสดงว่าบวกเข้า แปดเปอร์เซ็นต์ คือแปดส่วนร้อย อย่าลืมนะครับให้เปอร์เซ็นต์หรือร้อยละมาเนี่ย ให้มาปุ๊บต้องหารหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับร้อยละกับเปอร์เซ็นต์เนี่ยความหมาย เดียวกันนั่นเองนะครับผม ทีนี้นะครับคูณด้วยนักเรียนของปีที่แล้วก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบนั่นเองนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ต้องมีอ้างอิงว่าแปดส่วนร้อยของอะไรล่ะก็ต้องของปีที่แล้วเพราะว่าโจทย์ไม่ได้บอกว่าของอะไร ถ้าไม่ได้บอกของอะไรก็คือของปีที่แล้วนั่นแหละนะครับคิดอย่างนี้เลยนะ จับเท่ากับสี่เหลี่ยมนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบเนาะบวกด้วย แปดส่วนร้อย คูณเจ็ดร้อยห้าสิบเอาศูนย์ตัดนะครับเอาแม่สองตัดแล้วกันเนาะ สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบแม่ห้าตัดตรงนี้ได้เป็นสิบห้า นะครับตัวนี้ก็เลยกลายเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบบวกสิบห้า สี่เป็นหกสิบ ตอบแปดร้อยสิบนั่นเอง ก็เลยตอบนะครับดังนั้นนะครับก็ตอบว่าแปดร้อยสิบ คนนั่นเองนะครับผมถัดมานะฮะให้เรามาดูข้อที่สี่กันเลยนะครับร้านค้าติดราคาขายรองเท้า หนึ่งพันสองร้อย บาทลดราคาให้แก่ลูกค้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้านค้าขายรองเท้าเท่าไหร่ ก็คือเขาต้องขายให้ได้เงินลดลงเนาะเพราะว่าเขาลดราคาไปนะครับก็มาดูประโยชน์สัญลักษณ์แล้วกัน ประโยชน์สัญลักษณ์เนี่ยก็คือเดิมที หนึ่งพันสองร้อย บาทแต่ดันไปลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องลบออก เปอร์เซ็นต์ให้มาก็ต้องเป็นส่วนร้อยนะครับ ของราคาที่ติดไว้นั่นแหละนะครับเขาไม่ได้บอกว่าของราคาอะไรก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นของราคาที่ขายนั่นแหละติดราคาขายไว้ จับเท่ากับสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับตัวนี้กลายเป็น หนึ่งพันสองร้อย เนาะ ลบด้วย ยี่สิบ ส่วนหนึ่งร้อย คูณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับเอาศูนย์ตัดเลยสองตัว นะครับตัวนี้กลายเป็น หนึ่งพันสองร้อย ลบ สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ แต่เนื่องจากมีศูนย์หนึ่งตัวข้างหลัง คิดเลขออกมาเลยนะฮะเป็น หนึ่งพันสองร้อย ลบ สองร้อยสี่สิบ ตรงนี้นะฮะศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์เนาะลบกันได้นะครับอันนี้ลบไม่ได้ละศูนย์ลบสี่ไม่ได้ต้องยืมไป เป็นสิบลบสี่ได้หกยืมไปสิบเอ็ดลบสองได้เก้าคำตอบคือเก้าร้อยหกสิบบาท นะครับผม เวลาตอบก็ตอบนะครับ เก้าร้อย หกสิบ บาทนั่นเองนะครับผม ถัดมานะครับการสอบวิชาคณิตศาสตร์ครั้งหนึ่ง มีคะแนนเต็มสี่สิบคะแนน ดวงดาวสอบได้ร้อยละเก้าสิบมาลินีสอบได้ร้อยละเจ็ดสิบห้า ดวงดาวสอบได้คะแนนมากกว่ามาลินีกี่คะแนนเดี๋ยวข้อนี้นะครับเราวิเคราะห์ก่อนละกันนะครับอ่ะวิเคราะห์สักหน่อยฮะ เริ่มซับซ้อนนะถ้าข้อไหนซับซ้อนจะมาเขียนวิเคราะห์ก่อนละกันนะครับมาดูนะครับสังเกตว่าดวงดาวเนี่ย ได้ร้อยละเก้าสิบมาลินีเนี่ยได้ร้อยละเจ็ดสิบห้าเองใครได้คะแนนมากกว่ากันครับก็คือดวงดาวนั่นเองร้อยละเก้าสิบนะครับวิเคราะห์ก็คือเราจะเอาคะแนนของดวงดาวเนี่ย มาลบ ด้วยนะครับ คะแนนของ มาลินีนั่นเองนะครับลบออก ใครได้มากกว่าก็ไว้ข้างหน้านะครับมาดูประโยชน์สัญลักษณ์นะครับ ดวงดาวเนี่ยร้อยละเก้าสิบก็คือเอาเก้าสิบส่วนร้อยอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับถ้ามีร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ยเอาร้อยมาหารออก คูณด้วยคะแนนเต็มก็คือสี่สิบ ลบด้วยนะครับมาลินีก็คือเจ็ดสิบห้าส่วนร้อย คูณด้วยคะแนนเต็มก็คือสี่สิบจับเท่ากับสี่เหลี่ยมนั่นเอง นะครับอ่ะคราวนี้เสร็จแล้วครับเราก็มาคิดเลขกันเลยเก้าสิบส่วนร้อยนะฮะคูณสี่สิบ ลบด้วยเจ็ดสิบห้าส่วนร้อยนะฮะคูณสี่สิบอ่ะเอาศูนย์สองตัวตัดตัดตัดข้างหน้าได้สามสิบหกข้างหลังเอาศูนย์ตัด เอาแม่สองตัด เอาแม่ห้าตัดนะครับข้างหลังได้เป็นสามสิบคำตอบก็คือหกคะแนนนั่นเองนะครับข้อนี้ก็เลยตอบได้เลยนะครับตอบหกคะแนนนะครับผม ต่อมานะครับมาดูข้อที่หกกันเลยนะครับผู้รับเหมาสร้างถนนสายหนึ่งเป็นระยะทางสิบห้ากิโลเมตรสร้างเสร็จไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเหลือถ้าคำว่าเหลือแสดงว่าต้องเอามาลบกันแน่นอนนะครับมาดูข้อที่หกนะครับอ่ะวิเคราะห์สักหน่อยฮะ ก็คือเอา ถนน ทั้งหมดเนี่ย ลบ ออก ด้วยนะครับถนน สร้าง เสร็จ แล้วนั่นเองนะครับอย่างนี้นะมาดูประโยชน์สัญลักษณ์นะครับ ประโยชน์สัญลักษณ์เนี่ยก็คือเอาถนนทั้งหมดทั้งเส้นเลยนะครับสิบห้าลบด้วย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหกสิบส่วนหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับของถนนทั้งหมดก็คือเป็นสิบห้าจับเท่ากับสี่เหลี่ยมไปเลย นะครับผมมาดูคิดต่อเลยนะครับเป็นสิบห้าลบด้วยหกสิบส่วนหนึ่งร้อยนะฮะคูณสิบห้า เอาศูนย์ตัดนะครับเอาแม่สองตัดสอง สาม หก สอง ห้า สิบแม่ห้าตัดห้า สาม สิบห้านะครับตรงนี้ก็เลยกลายเป็นสิบห้า ลบเก้าเท่ากับหกกิโลเมตรนั่นเองนะครับข้อนี้ก็เลยตอบได้เลยนะครับตอบว่า หกกิโลเมตรนั่นเองนะครับผม ทีนี้นะครับมาดูต่อเลยนะครับ ร้านค้าขายหนังสือสามร้อยเล่มคิดเป็นร้อยละสิบห้าของหนังสือทั้งหมดเดิมร้านค้ามีหนังสือเท่าไหร่คือหาตอนแรกอะอย่างเงี้ยจะยากนะครับเพราะเรารู้แค่ขายไปแล้วนะแต่เขาถามหาตอนแรก อะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าถามหาตอนแรกเนี่ยหรือของทั้งหมด ถ้า ถามหาเดิม มี เท่าไหร่ หาของ ทั้งหมด มีเท่าไหร่ ให้เทียบ บัญญัติไตรยางศ์ครับ จดตามไปเลยนะครับวิธีนี้นะ ทีนี้นะครับมาดูเลยนะครับ บัญญัติไตรยางศ์เนี่ยเนื่องจากให้ร้อยละมาก็คือต้องเทียบกับหนึ่งร้อยนะ แต่โจทย์ถามหาว่าเดิมมีหนังสือเท่าไหร่ ในการที่บัญญัติไตรยางศ์นั้นนะครับเวลาจะหาอะไรนั้นเราจะเอาไว้ข้างหลังนะครับอ่ะเดิม มีหนังสือ ที่ตรยางนั้นต้องมีฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนาะมาดูฝั่งซ้ายนะครับก็คือเขาให้ขายไปมานะก็เขียนตรงนี้ครับขายไป เนื่องจากโจทย์ให้ร้อยละมานะครับก็คือต้องเทียบกับหนึ่งร้อยนั่นเอง ดังนั้นร้อยละสิบห้าก็คือเดิมมีหนังสือหนึ่งร้อยขายไปสิบห้าอันนี้คือเทียบกับหนึ่งร้อยนะครับ ร้อยละสิบห้าคือเดิมมีหนึ่งร้อยขายไปสิบห้าแต่เนื่องจากจริงๆแล้วเราขายไปสามร้อยเล่ม เทียบตัวอย่างเลยนะครับจะหาเดิมก็คือเอาสามร้อย คูณหนึ่งร้อยหารด้วยสิบห้านั่นเองนะครับผม ทีนี้เอาสิบห้าตัด สิบห้า สอง สามสิบแต่เนื่องจากมีศูนย์หนึ่งตัวใส่ตรงนี้นะครับตัวนี้กลายเป็นยี่สิบคูณหนึ่งร้อยละ นะครับยี่สิบคูณหนึ่งร้อยก็ได้เป็น สองพัน นั่นเอง เล่ม นะครับ ก็อย่างเงี้ยนะ ร้อยละสิบห้าก็คือหนังสือทั้งหมดมีหนึ่งร้อยขายไปสิบห้าแต่โจทย์ถามหา เดิมมีหนังสือกี่ร้อยเล่มนะครับไม่ใช่ถามหาเปอร์เซ็นต์เนาะก็เอาไว้ด้านล่างขายไปสามร้อยเล่มก็เอาไว้ตรงนี้นะครับเทียบแต่ยางเลยนะครับดังนั้นตอบนะครับ ตอบ สอง พัน เล่มนั่นเองนะครับผม